เพื่อนชาวสวนครับแปลงนี้ทำสารไป2รอบรอบแรก1กันยายน600ซีซีต่อน้ำ200ลิตรรอบที่2 15กันยายน400ซีซีต่อน้ำ200ลิตรวันที่ถ่ายคลิปวันที่24ตุลาคมนะครับผ่านมาประมาณ50วัน อาการแบบนี้บางคนบอกสารหลุดแล้วเพราะว่ามีการแตก ยอดขึ้นมาใหม่ปกตินะครับต้นทุเรียนเราเนี่ยจะเห็นว่ามันเติบโตขึ้นทุกปีทุกปีแต่การเติบโตมันจะต้องใช้ฮอร์โมนออกซินไซโตไคนินแล้วก็จิบเบอเรลลินเป็นฮอร์โมนหลักๆในการทำงาน พาโคบิโลโซนทำหน้าที่ไปยับยั้งฮอร์โมนจิบเบอเรลลินซึ่งปกติก็จะทำหน้าที่ยืดขยายข้อปล้องพอเราฉีดพาโคบิโลโซนไปเนี่ยมันยับยั้งบางส่วนนะครับมันก็จะ แตกขยายช้าลงแล้วก็เกิดการสะสมอาหารมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้สารพาโคบิโลโซนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใช้จนกระทั่งมันไม่เกิดการแตกข้อแตกปล้องแตกใบใหม่เลยเพราะอะไรเพราะว่าต้นไม้มันต้องขยายขนาดทุกปีถ้าใครใช้สารหนักๆเนี่ยจะเห็นว่าต้นแคะแกนแล้วก็จะอ่อนแอต่อการเข้าทำลายของโรคราสุดท้ายอายุก็จะสั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปะในการใช้สารพาโคบิโลโซนคือเราจะต้องใช้เพื่อให้มันกดยอดยับยั้งฮอร์โมนจิบเบอเรลลินแต่พองามครับผม ถ้าเกิดว่าใช้แล้วมันแตกแบบนี้ทำไงก็พ่นสะสมไปช่วยอย่างเช่นว่าใช้ 0 5 2 3 4 0 3 10 35 รวมกับพวกจุลธาตุเข้าไปช่วยก็จะทำให้ใบแก่เร็วแล้วก็ชะลอการแตกยอดใหม่ได้ดีขึ้นคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เขาทำสารไปแล้วเนี่ยมันกำหนดไม่ได้นะครับว่าทำสารแล้ว40วัน50วัน60วันจะได้ดอกเพราะอะไรครับเพราะว่าสารขึ้นอยู่กับสภาพอากาศแล้วก็แต่ละสวนเนี่ยก็มีการจัดการกับสภาพอากาศแล้วก็ความชื้นในดินไม่เหมือนกันแปลงนี้เลือกที่จะกวาดโคนครับอันนี้ต้นนี้เรามาดูต้นที่มีฟอร์มตาดอกออกมานะครับอยากให้สังเกต2อย่างครับอย่างแรกก็คือใบที่เราเห็นเนี่ยมีสีเขียวเข้มมันวาวตรงนี้เกิดจากการฉีดอาหารสะสมมาดูดอกที่ใต้ท้องกิ่งกันหน่อยนึงอันนี้นะครับเริ่มมีฟอร์มตาดอกมาทั้งต้นแล้วนะครับเห็นอย่างชัดเจนเลย เวลาเราตรวจสอบการออกดอกครับก็จะดูว่าดอกมันออกทั่วต้นไหมหรือว่ามันออกถึงใต้ท้องกิ่งไหมขณะเดียวกันนะครับ พี่ยามก็จะเน้นเรื่องของความชื้นดินแล้วก็การกวาดโคนการคุมสภาพแวดล้อมบนผิวดินด้วยเพราะแต่ละสวนเนี่ยทำแตกต่างกันแล้วก็มีผลต่อการออกดอกทุเรียนสวนไหนที่อากาศร้อนก็อาจจะเลือกที่จะ คุมดินไว้สวนไหนที่โหอากาศมันชื้นจัดก็เลือกที่จะเปิดโคนอันนี้ทำได้เลยมาดูลักษณะของฟอร์มตาดอกในภาพนะครับเราเริ่มเห็นฟอร์มตาดอกมาอย่างชัดเจน ตั้งแต่ ปลายกิ่งยันโคนกิ่งเลย เดี๋ยวเราพามาดูใบรอบทรงพุ่มกันหน่อยนึงอย่างที่บอกครับว่าพาโคบิโลโซนเนี่ยมันยับยั้งฮอร์โมนจิบเบอเรลลินแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปยับยั้งจนกระทั่งมันไม่แตกตายอดไม่แตกตาใบออกมาเลยนะครับมันจะต้องมีแตกไปบ้างนะครับจากการเก็บข้อมูลในแปลงเนี่ยพี่ยามพบว่า ต้นที่ออกดอกเนี่ย ก็มักจะเป็นต้นที่มีการขยับของตายอด มีการขยับของตาใบ เพียงแต่ว่าพอเราใช้พาโคบิโลโซนเนี่ย มันจะไปยับยั้งให้ตายอดให้ตาใบใหม่แตกออกมาช้าขึ้น ถ้าเกิดระหว่างทางนะครับ สารหลุดทำยังไง บางคนบอกเฮ้ยพ่นซ้ำสิแต่ว่าในมุมของพี่ยามนะครับ การพ่นซ้ำเนี่ยก็ต้องดูว่ามันจะไปกดตัวจิบเบอเรลลิน แล้วสุดท้ายเนี่ยอาจจะไปกดการสร้างตาดอกขึ้นมาหรือเปล่า เพราะนั้นวิธีการที่พี่ยามแนะนำก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราพ่นไปแล้ว 40-50 วันแล้วมันเกิดแตกยอดเนี่ยเราใช้วิธีการใช้ธาตุอาหารในการคุมการแตกตายอด อย่างเช่นพวก 0 30 35 0 5 2 3 4 ไปช่วยก็จะดีกว่า